อ่ะไลฟ์แล้วครับออกแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไลฟ์ครั้งนี้สักครู่นะครับ ต้องตะเบงหน่อยเดี๋ยวเสียงกวนมันเยอะ นี่นี่ไลฟ์อยู่นะครับเดี๋ยวเราเราเราแชร์กัน แชร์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 แป๊บหนึ่ง ขึ้นไหม สวัสดีครับนี่เป็นเอ่อ New Hope Talk ครั้งที่สามนะครับก็เสียงไม่ดีมาสองครั้งแล้วครับคราวนี้ก็พยายามจะหามุมที่ เสียงกวนน้อยๆหน่อยนะครับข้างนี้เปิดเพลงดังมากแล้วก็แล้วก็ผมก็พยายามหามุมที่มันเงียบหน่อยแล้วก็แล้วก็พยายามใช้ไมค์ที่ที่คุณภาพสูงนิดนึงอยู่นะครับก็วันนี้วันนี้อยู่กับปองพลปรีชานนท์ครับก็ก็หนึ่งในเด็กรุ่นใหม่ที่ที่มีศักยศักยภาพสูงมากนะครับแล้วก็แล้วก็ผมก็เชิญมา ร่วมในเทศกาลครั้งนี้ครับปองพลแนะนำตัวได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมปองพลปรีชานนท์นะครับจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ห้านะครับ
ครับวันนี้วันนี้เราอยู่ที่ที่ที่เดิมนะครับอยู่ที่เอ่อ New Hope Art Exhibition Art Exhibition นะครับที่ห้าง SHOWDC งานนี้ก็จะจัดจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถแวะมาดูได้เรื่อยๆเลยครับงานยาว สี่สิบกว่าวันแบบนี้หาไม่ค่อยได้ครับผมพยายามที่จะ จัดนิทรรศการให้มีระยะเวลามากๆเพื่อให้ทุกท่านมีวันว่างแล้วก็มาชมนะครับแล้วก็วันนี้วันไหว้เนาะ
ครับ
ทุกคนก็ก็คงไหว้ไหว้เจ้ากันเสร็จแล้วก็ ก็ สำหรับวันอื่นๆพรุ่งนี้วันวันปีใหม่จีนวันเที่ยวก็ถ้ามีเวลาว่างก็แวะมาได้ครับพรุ่งนี้ผมก็อยู่ก็จะจะได้มามาพูดคุยกันมามาชมนิทรรศการนะครับก็ไม่ให้เสียเวลาครับวันนี้ปองพล ที่อยากให้ปองพลเล่าให้ฟังหน่อยว่า ว่านิทรรศการครั้งนี้เราเรารู้สึกยังไงครับที่ที่ได้มาร่วมงาน
ครับส่วนตัวผมก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน ในนิทรรศการนี้นะครับเพราะว่า ก็เป็น เป็นเด็กใน ในกลุ่ม
เราพูดดังๆหน่อยก็ได้ครับเสียงแทรกมันเยอะเสียงแทรกเยอะไม่ต้องเขินคุยเล่นกันนี่แหละ
ที่ได้ ครับผม ก็ เป็นเด็กที่ได้มาร่วมแสดงงานกับศิลปินผู้ใหญ่ครับมันก็ เป็นเกียรติครับ
เอาแล้วแค่นี้เลยเหรอ พูดเยอะๆก็ได้เอาพูดแบบคืนนั้นน่ะที่เมาๆกันอยู่
อ๋อ
ครับนี่ก็นี่ก็ผมผมชอบล้อเขานะครับว่าเป็นเป็นหนึ่งในสี่กลุ่มลูกรักอาจารย์ซาโต้ครับก็รู้จักกันมาตั้งแต่เขาเรียนปีสี่ ก็เห็นงานเขามามานานนะครับงานเขาก็จะมีความพิเศษ กับเพื่อนๆอีกอีกสามคนก็จะมีเมื่อวานคนหนึ่งก็คือโบนะครับแล้วก็มีเดี๋ยววันอังคารหน้าจะมาก็เป็นก้องภพแล้วก็พดุงนะครับก็นี่แหละเป็นสี่คนที่ที่มีมี ตัวตัวจี๊ดจี๊ดในปีห้าของ ของศิลปากรในในใน ในช่วงนี้นะครับก็จะปีสี่ก็จะมีที่ สำหรับเอก paint ก็จะมีคนอื่นๆครับเอกเอก paint เอกปั้นก็จะมีคนเก่งๆที่ที่เราที่ผมพยายามเข้าไปเข้าไปทำความรู้จักไปเสาะแสวงหาแล้วก็แล้วก็เชิญเข้ามาร่วมงานนะครับในอนาคตก็คงจะจะรู้จักเขามากขึ้นนะครับรู้จักรู้จักปองพลมากขึ้นด้วยแล้วก็รู้จักเด็กเหล่านั้นที่ผมจะเชิญมาเรื่อยๆนะครับก็หวังว่ามันจะเป็นเวทีที่ที่น้องๆได้มาได้มาโชว์ศักยภาพให้กับ ให้กับท่านอาสมแล้วก็ผู้ผู้สนใจได้ได้ชมนะครับปองพลครับปองพล เล่าให้คนทางบ้านฟังหน่อยสิครับว่า เฮ้ยเราเด็กรุ่นเราเนี่ย
ครับ
มามามีความสนใจที่จะเรียน ศิลปะมาเป็นศิลปิน ได้ยังไงแล้วก็ที่บ้านว่ายังไงบ้างต่างกับสมัยก่อนไหมที่ไม่อยากให้เรียนเลยที่สมัยนี้เขาเปิดกว้างมากขึ้นเนี่ย
อืม อย่างรุ่นของผมนะครับก็ ตัวผมเองผมชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กนะครับผม แอบแม่ไปเรียนศิลปะเรียนพิเศษนะครับ
ต้องต้องแอบเลยเหรอ
ครับผม อืมใช้คำว่าแอบไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า แม่ไม่รู้ครับจนจนวันที่จะจะต้องจ่ายตังค์อ่ะ มาบอกแม่ว่าเอ้ยแม่ ไปปองไปเรียนพิเศษมานะ ไปจ่ายตังค่าเรียนพิเศษได้หน่อย
อื
<laughs> แล้วแม่ก็อ๋อลูกกูไปเรียนพิเศษศิลปะมาเนี่ย
ม ตอนนี้อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อันนี้ตอนปสองครับ
ฮะ
<laughs> ใช่ครับตอนนั้นอยู่ปสองครับไปผม จริงๆมันมีน้องคนหนึ่งที่ไปเรียนครับแล้วผมก็เลยแบบติดไปกับน้องเขาไปไปทุกเสาร์อาทิตย์ครับไปไปอยู่เดือนหนึ่งแม่ไม่รู้เลย
ก็คือเขาสอนแถวๆบ้านคุณเนี้ยเหรอ
ก็ ติดรถไปกับน้องครับคือแม่
ที่เลยเนี่ยนะ
ใช่ครับคือแม่น้องเขาก็ ขับรถไปส่งน้องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทรกนิดนึงนะครับปองพลก็เป็นคนจังหวัดเลยนะครับก็ก็ที่เลยก็มีสอน
ครับ ใช่ครับ
มี มีแบบเหมือนกับแบบเขามาสอนเด็กวาดรูปเงี้ยเนาะ
ครับเป็นที่เรียนพิเศษนะครับ
อ๋
ก็ แล้วผมก็มีโอกาสได้เจออาจารย์ท่านหนึ่งครับเป็นคนสอนศิลปะเขาก็เป็นอาจารย์ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเสียงโอเคไหมฮะอ๋อโอเคโอเคพยายามให้คน test เสียงอยู่นะครับอ่ะต่อได้เลยครับ
ครับเขาก็เป็นอาจารย์ของศิลปินอีกประมาณสองสามท่านเลยนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่า
ฮะเป็นอาจารย์ของคนนี้สอนศิลปินมาคนที่สอนเราอ่ะ
ใช่ครับแต่มันบังเอิญครับผม <chuckles> ผมไม่ได้ตั้งใจเลยตอนนั้น
อ๋อก็คือเขาก็สอนเรามาตั้งแต่ปสอง
ใช่ครับแล้วเหมือนเขาเห็นศักยภาพผมอะครับแล้วตอนนั้นผมก็ไม่เหมือนไม่ค่อยมีตังค์นะครับผมก็เลยตอนแรกก็ขาดขาดไปก่อนผมไม่ไม่ไปเรียนต่อแล้ว
อือหือ
แล้วทีนี้เหมือนเขาอาจารย์เขาอะมามาเจอแม่ผมครับเขาบอกว่าเออเอาน้องปองไปเรียนต่อก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้นะอะไรเงี้ย
เอ้ย
ก็เลยแบบก็เลยได้กลับไปเรียนต่อครับตั้งแต่ช่วงประมาณปสาม
แล้วเราก็เรียนยาวมาเลยป่ะ
เรียน ก็เรียนยาวมาจน เรียนได้ประมาณเดือนหนึ่งครับผมรู้สึกว่าอาจารย์ดุไป
อ๋ออ้าว
<chuckles> แล้วแล้วผม
ชิบหายเขาอุตส่าห์ให้เรียนฟรี
เออ เพราะ
อะไรวะ
ตอนตอนตอนแรกตอนที่สอนแบบจะเรียนแบบจ่ายตังค์เขาเขาก็
เราก็ไม่ดู
ก็เขาก็มองเราเป็นเด็กนะครับแต่พอพอเราไปฟรีเขาแบบเขาก็ดุเราแหละ <laughs> แล้วแล้วผมก็เลยโอ้ดุไปคือตอนนั้นผมเขาก็สอนเหมือนเด็กมัธยมทั่วไปครับก็เออแต่ผมตัวผมเองมันยังรับอะไรที่แบบอ่านั่นไม่ได้ครับ
อะไรวะเขาอุตส่าห์ให้เรียนฟรี คือ คือด้วยความที่เราอยู่ประถมอยู่อ๋อแล้วเขาสอนอ๋อเขาสอนเหมือนเด็กโต
ใช่ครับยัง แบบ เขาเขาพูดคำพูดคำจาแบบเด็กมันยังรับไม่ได้ครับผมก็เลยแบบตอนนั้นผมก็หายหัวไปอีกประมาณปีสองปีครับ
เอาแล้วหลังจากนั้นน่ะหลังจากปสามเดือนนึงนั่นน่ะเราไปเรียนอะไรอีกอ่ะ
ผมก็กลับมาวาดรูปเองอะไรที่บ้านนั่นแหละครับแล้วก็มาสักพักประมาณช่วงปห้าครับกลับไปเรียนกับเขาอีกแต่เรียนจ่ายตังค์แล้ว <chuckles> เพราะผมก็รู้สึกว่ามันได้อะไรจากเขาเยอะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าอ่าแล้วแล้วแล้วหลังจากปห้ามัธยมเรากลับไปเรียนอีกไหม
คราวนี้ก็หลังจากขึ้นมัธยมไปก็เจอเขาที่โรงเรียนเลยครับเพราะเขาเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียน
อ๋อ
มัธยมพอดี
ก็คือเขาเขาเป็นอาจารย์ครูศิลปะที่โรงเรียนมัธยมแล้วเราก็เข้าโรงเรียนที่เขาสอน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อก็เรียนกับเขายาวเลย
ครับผม
อืมแล้วคนนี้ป่ะที่บอกให้เราเข้าศิลปากร
หลังจากนั้นก็ ใช่ครับก็ได้ดีเพราะเขาเลยแหละครับ <chuckles>
โอ้ เฮ้ยแล้ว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 ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ใช่ไหม
ก็นานๆตอนกลับเมืองเลยก็ไปหาแกตลอดนะครับ
อืมอืมอืมก็คือแกก็ยังดูงานเราอยู่คอยให้คำแนะนำอยู่
ครับผม
แกเป็นศิลปินบ้างหรือแกเป็นครูสอนอย่างเดียว
เป็นเป็นครูครับ
อ๋อคือแกสอนอย่างเดียว
ครับผมแกจบจากประจำ
อ๋อ งานแกแนวนี้ป่ะแนวเดียวกับเราป่ะ
แกเขียน portrait ครับ
อ๋อเราก็จะซึมมาบางอย่างโอเค
ครับผม
อ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นที่มาที่ไปเราจากวัยเด็กเนาะ
ครับแต่แต่ผมโชคดีตรงที่ว่าพ่อแม่ไม่เคยห้ามนะครับที่จะไปเรียนศิลปะที่จะชอบอะไรเงี้ยพ่อพ่อแม่เอออยากเรียนอะไรก็เรียนนะครับแค่เป็นคนดีก็พอ
เออไม่เหมือนโบเมื่อวานเมื่อวานโบมันประมาณว่าแม่บอกว่าเออให้มันไปเรียนก็ดีแต่มันไม่มีงานทำมันก็กลับมาทำสวนเอง
บ้านบ้านไอโบมีตังค์ครับก็แบบ
โอ้ย
<laughs> ทำเป็นเป็นทำสวนแต่แบบ
จ้า เออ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 ก็ก็ก็ที่บ้านก็
ครับผม
support ได้ระดับหนึ่ง
ครับผม
เฮ้ยเมื่อวานมีมีมีเรื่องมีเรื่องขำๆคือคือวันก่อนไปนั่งกินเหล้ากันมานะครับก็ไม่กินกินกินน้ำหมักกันมา <laughs> ก็โบเขาก็คุยให้ผมฟังเขาบอกว่าอย่างอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ครับบอกว่าที่บ้านเขาบอกว่าให้มาเรียนเรียนเรียนก็ได้เรียนเรียนศิลปะก็ได้เป็นศิลปินก็ได้เดี๋ยวไม่มีงานทำก็กลับไปเองทีนี้งาน สี่คนเนี่ยครับงานฮอตทุกคนเนี่ยแล้วพอเขาเขารู้ราคาราคาโบอย่างเงี้ยบอกเออมึงก็วาดรูปไปแล้วกัน <laughs> น้องน้องเขาก็จะแบบแบบค่อนข้าง เรียกว่าอะไรก็เป็นก็เป็นราคาของของของศิลปินรุ่นใหม่แหละ
ครับ
อ่าแต่ว่าก็ก็เริ่มมีนักสะสมเข้าไปซื้อละ
ครับ
เนาะก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดแบบ ศิลปินอาชีพที่แบบวาดรูปไซส์หกสิบแปดสิบเกือบแสนเงี้ยก็ยังไม่ขนาดนั้นน้องเขาชิ้นเบ้อเริ่มก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็ก็กลุ่มอ่าปองพลก็เหมือนกันปองพลก็ก็ก็ยังอยู่ใน rate นี้
ครับ
นะครับสำหรับศิลปินรุ่นใหม่ก็ ก็นักสะสมที่เขาเชื่อใจอะว่าเราจะเป็นศิลปินไปตลอดก็คงคง เก็บงานเรา collect งานเราไปเรื่อยๆครับเขาก็ก็ก็เชื่อว่าเขาก็คงเห็นว่าเรามีศักยภาพที่จะเติบโตเนาะ
ครับ
โอเคทีนี้ อยากให้เราเล่าถึงงานข้างหลังหน่อย
อ๋อ
ไม่ได้อยากไม่มันยาวไม่มันยาวได้เลย
งาน ครับผม
อ่ะอันนี้
จริงๆงานของผมผมไม่ได้ ไม่ได้มีเนื้อหาเรื่องราวอะไรมากมาย
อ่าฮะ
เพราะว่าเน้นไปทางเทคนิคกระบวนการมากกว่า
อ่าฮะ
อย่างงานที่นี้ผมก็ เหมือนแบบเขียน portrait ธรรมดาธรรมดาที่แบบ แต่สื่อสาร อารมณ์ของผมตอนที่เขียนงานชิ้นนี้ครับ ผ่าน ผ่านงาน portrait นี่แหละครับ
อืม เดี๋ยวนะครับมีมีคนบอกเสียงไม่เข้าใหม่เสียงเข้านะครับไม่ใช้ได้แต่ว่าเนื่องจากเสียงแทรกเยอะมากก็ก็พยายามจะพูดกันเสียงดังนิดนึงนะครับก็ก็ได้ยินกันชัดไหมฮะยังไงยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะผมพยายามจะให้ให้ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็แล้วก็ได้ได้ให้น้องเขาได้อธิบายผลงานได้ ได้ได้ได้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับอ่ะต่อเลยครับเรื่องเรื่องงานเราในเรื่องอารมณ์
ครับผมก็คือ อารมณ์ของผมเป็นเป็นประมาณไหนผมก็จะเขียนงาน ประมาณนั้นในเวลานั้นครับมันก็เหมือนเป็นการบันทึกช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตผมผ่านงานจิตรกรรมครับ
อืม คืองานเราก็จะก็จะเด่นต่างจากจากจากรุ่นของเราคนอื่นๆคนละแบบมา
ก็ มีมันมีคนละแบบครับงานแต่ละคนมันก็
อือฮึ
อธิบายเรื่องราวของตัวเองไปคนละแบบ
พี่พี่เห็นเราเราเล่าถึงงานของเราให้พี่ฟังสองเรื่องครับคือหนึ่ง เอ่อ เราใช้เราไม่ใช้เราไม่ค่อยวาดบนผืนผ้าใบเนาะ
ใช่ครับ
เอ่อกับสองคือคือเราเน้นเรื่องการซ้อนสีให้เหมือนกับสีผิวจริง
ครับผมอย่างผมเขียนอย่างงานชิ้นนี้ผมเขียนลงแผ่นอะคริลิกนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
มันสามารถ ใช้คำว่าอะไรดีเขา มันเป็น เพจที่ รองรับเทคนิคกระบวนการของผมได้ดีที่สุดครับ สำหรับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ
คือมันได้ความเรียบลื่นเหรอหรือยังไง
มันได้เพราะผมเขียนคนครับผมคนมันมีความเป็นผิวครับผิวคนมันเรียบแล้วผมก็ มองว่ามันมันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมจะวาดครับ
อืม ก็เลยเลือกใช้แผ่นแผ่นเหล่านี้
ครับผมก่อนหน้านี้จริงๆผมก็เขียนลงแผ่นทองแดงแผ่นทองเหลืองมาก่อน
อ่าอ่า
ผมก็ พอเขียน
ที่เราที่เราใช้เอฟเฟกต์ของของตัวตัวโลหะเพื่อมาใช้ในงานด้วย
ครับแต่สำหรับงานชิ้นนี้ผมไม่ได้มองผมมองว่า ไอ ผมไม่ได้ต้องการการสะท้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบที่มันมันเรียบเหมือนกับ แผ่นทองเหลืองทองแดงเฉยๆครับผมเลย
อ๋อ
เอามาใช้ครับแล้วมันก็ ด้วยด้วยขนาดครับถ้าเกิดผมเขียนลงแผ่นทองแดงแผ่นใหญ่ขนาดนี้มันก็ มันก็ เกินความจำเป็นเกินไปครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเราก็เลยเลือกใช้แผ่นอะคริลิก
ครับผม
เฮ้ยมีคนมาถามพี่เยอะบอกว่า บอกว่ามันจะหลุดไหมอ่ะ สีอ่ะ
อืม ไม่หลุดนะครับ
เออพี่จริงๆในเมืองนอกมันก็ก็พี่ก็เห็นใช้กันเยอะนะมันก็ยังอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ว่าเขาก็กังวลพี่ก็อยากให้เราอธิบายกับกับคนทางบ้านให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ย
ครับผม
เราก็เราก็มีการเตรียมเตรียมเตรียมแผ่นเตรียมอะไรมาอย่างดีที่มันจะทนทานแหละโคตรทนเลยแหละนะไม่ต้องห่วงมาก
ครับ อย่าง อย่างงาน งานที่เขียนลงแผ่นอะคริลิกนะครับ ถ้า ถ้าเราไป ไปพ่นสเปรย์หรืออะไรเงี้ยชั้นแรกๆครับแบบว่าพ่นหนาไปเลยมันก็มีโอกาสหลุดนะ
อ่า
แต่อย่างของผมผมก็
อ๋อ
เอากระดาษทรายมาขัดบางๆก่อนให้สีมันสามารถเกาะ
อ๋อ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 
เกาะบน บน บนเพจนี้ได้
คือเราก็มีการเตรียมพื้นผิวมาอย่างดีเนาะ
ครับผม
โอเคก็ก็น่าสมที่ที่กังวลในเรื่องของของว่าการวาดบนพื้นผิวอื่นที่ไม่ใช่กระดาษหรือว่าผ้าใบแล้วแล้วจะมีมีเอฟเฟกต์อะไรกับการเก็บรักษาก็ไม่ต้องห่วงนะครับทีนี้ หลายท่านก็น่าจะทราบแล้วว่าน้องเขาตอนนี้ไปอยู่เป็นทีมสามสาม Avenger ของของสามสามแกลเลอรี่แล้วแปลว่าหลังจากนี้ถ้าจะติดตามผลงานก็ต้องก็ต้องติดตามทางนู้นเนาะ
ครับผมสามารถ
กับของคุณแนน
ครับผมสามารถติดตามได้ทางสามสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเราบอกว่าเราจะไปแสดงงานที่ที่ต่างประเทศกับสามสาม
ใช่ครับแต่ยังไม่ชัวร์ว่าที่ไหน
โอเคโอเคก็ก็ติดตามทางทางเพจสามสามแกลเลอรี่เนาะ
ครับผม
โอเคครับก็ อ่ะ อดีตแล้วปัจจุบันแล้วอนาคต เราจะทำงานแบบไหนออกมาอีกครับหรือว่ายังทำอันนี้ต่อหรือหรือว่าจะมีมีแผนงานเกี่ยวกับผลงานตัวเองยังไง
อืม ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ห้านะครับต่อจากนี้ต่อ
ดังดังหน่อยดังหน่อยครับ
ครับผมแล้วผมก็อยากทำงาน set portrait นี้ให้หมดภายใน set thesis นะครับแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นงานชุดใหม่ไปเลยครับที่ ผมก็กำลังคิดอยู่ครับก็รอติดตาม
ใช่ที่แอบแอบเห็นปะที่แบบคนหัวเบลอๆอ่ะ
อืมก็ไม่เชิงครับนั่น นั่นแค่ทดลองไม่เฉย
อ๋อโอเคก็คือติดตามเราได้ทางทางคุณแนนเนาะคุณแนนสามสามก็เดี๋ยวคงได้เห็นงานชุดใหม่เรา
ครับผม ครับ
โอเคครับก็ ครบถ้วนนะครับได้รู้จักปองพลได้ได้รับรู้เรื่องราวของน้องเขานะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพคนนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะให้โอกาสแล้วก็ติดตามผลงานของน้องเขาไปเรื่อยๆนะครับก็ เอ่อก่อนจากไปครับผมต้องขออนุญาต ขอบคุณสปอนเซอร์ครับขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินนะครับที่ทำให้ให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ SHOWDC ครับที่ให้พื้นที่เรามากถึงสี่สิบกว่าวันแล้วก็ แฟชั่นคิงนะครับเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้ามากถึง ห้าแบรนด์แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของของซูยอร์กแล้วก็เอ็กโคนะครับของแบรนด์ของเสื้อผ้าของ ของเอ่ออเมริกาถ้า ถ้ามาที่ SHOWDC สำนักงานใหญ่ของศูนย์ใหญ่เขาเรียกอะไรนะศูนย์ใหญ่ของของแฟชั่นคิงก็จะอยู่ที่นี่ชั้นสามนะครับก็ถ้าบอกว่ามาจากเพจเราติดต่อมาทางเพจก่อนบอกว่าจะเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมประสานให้ให้เขา ให้ส่วนลดพิเศษให้นะครับก็ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยววันอังคารหน้า เรา มาคุยกับน้องใครวะก้องภพเนาะก้องภพมาจะมาวันที่ยี่สิบแปดก็ ก็เวลาน่าจะแถวๆนี้ครับหกโมงเย็นหรือไม่ก็ทุ่มหนึ่งก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็จะพยายามปรับปรุงให้เสียงมันดีกว่านี้คือคือผมพยายามจะไลฟ์ที่ที่นิทรรศการนะครับแต่ว่าห้างนี้เสียงเสียงดังมากก็ก็ผมลองใช้ไมค์มาสองตัวแล้วก็ก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็อย่างยังไงก็ก็ก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ